มาเด้อเด็กๆเด้อกินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี บ่สุขุสุ
ไป
พอดีมาแต่เว้นพวกเมียค่ะ
คน สวัสดีค่ะปลาลุงดูฮัม
น้ำมันฮ้อนลูกมันฮ้อน
พี่น้องมากินข้าวมา
อย่าให้มันฮ้อนลูกมันฮ้อน
หนึ่งปลานิลเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกัน
มันฮ้อนลูกจะให้
นี่แม่เบิ้ง
แน่นะโอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน
นี่กินละกินละเจ้
มันฮ้อนอย่ามาเป่าเป่าก่อนลูกเป่า
เบิ้งเป่าเป่าเฮ้ย มันทำสิกินบ่ ไม่แม่เป่า
มันบ่ได้ฮอดในธันวา
ฮ้อนฮ้อน
ฮ้อนได้เฮาพ่อใหญ่นำบ่ฮ้อน
แม่ยังฮ้อนนี่เอ้าลูกเอ้า
มาชากินบ่ข้าวเด้อข้าวเด้อ
ถ้าบ่ได้ฮอด
เก่งอันนี้
ที่ว่าสาเหตุงานแต่ว่า
ข้าวเด้อ อืมงามแล้ว
เห็ด
มันฮ้อนนะลูก
อาทิตย์เขาคือเอาไปทางเดียวกัน
เออลืมคิดเอาไว้อะ
ยา
เอาเลยเอ้ย
เอาเด้อนะชา
นุ้ยใส่นุ้ยนั่งอยู่นี่เด้
เนี่ยชาเอ้ย
ได้หาจิบ
หนึ่งปลานะ
ข่าวแรกไหมพี่น้อง
มาเด้
สบายดีไหมลูกสบายดีลูกหลาน
อ
มันจะไปดีปลาลุงแหละ
ยัง
บ่
สบายดีป่าลุ
มันมาชา
ง
เอาบวกให้บวกมันมาเลย
สบายดีป่าลุง
พอแล้วพอแล้ว
เอาแรงเด้อ
แทบแทบหาหน่อยได้สาธิตได้ใช้หาหน่อย
ยังไปเอาข้างมันไปเห็นยังไง
มันเอาหางมันไปได้หน่อย
ไม่บอกเหรอ อืมเดี๋ยวตัวเองห่างกันแล้ว เอาชื่อไปหายกันนะตักให้ชื่อมันนะชุ มันคักนะ อืม เบิ้ลทางยังนะ
หน่อยไหนแล้วบ่ หยุดหยุดมาห้ามมาห้าม
หายนอกนะเพื่อเพื่อหายนอกนะ เอาไปฉีดมันนะ
จับเอาให้ลูกนะ
โอ้มันไปหายเขาเรื่องมันสิปล่อยว่าเขามะ
มีข่าวน้
ปล่อยเขาเนาะ โอ้ยเขาเราคอยจะคิดเขา ไปหาแม่ค่ะ
หืม นั่งนั่งนั่งข้างในอย่าได้นั่งข้างในนั่งข้างใน
เอาไปเห็นยัง อืม
แม่นางตักเอ้ย
เอามันหนุก
เออเออ
เอามาอีก
นั่งข้างแม่บ่ค่ะ
อืม
พูดแล้ว แม่มันคือปากมันหาว่าสวยนะ มันจะสวยป่ะ กินได้ปลานะ
คุณคุณเขาเอาออกไว้ค่ะคุณ อืมอืมคิดไหม
แม่ปล่อยมากิน
พอแล้ว พอแล้วออกไว้
เอาน้ำไหมเอาน้ำมากินไหม ไปเอาขวดน้ำไป ลองซื้อนะคะเอาเจาะให้น้องเลยลูกข้างล่างนะ
อุ้ย ข้างหลัง
เอาดิ
เนี่ยทำหน่อยเอง
คุณได้จอกนะ ได้จอกนะ จอกก็
ตุ้มพูด ไอ้ไม่หนักเลย
อืมให้น้องลูก
อืมเห็นมันเลยนะ มันนอกเลยนี่
เออ
เอาลูกกินไหมลูกกินน้ำไหม
ออกเหรอ กินทำกิน
ห้ามมาห้ามสบายดีป้าลูกแล้วบ่มื้อนี้
มาหมดสบายดีฉันบ่
ห้ามสบายดีแล้วบ่
เพิ่นไปลงทางหลังพุ่น
ป้าลูกอยู่ข้างหลังผู้ไหนลูก
อืมมาปงหัว สบายดีไหมอวดสบายดีไหม
ไปได้ไหม
อย่าอย่าเยอะ
เอาไหม
นะไอ้งูมันนี่ว่าเอื้อยจะไปจกอันนี้เอื้อยนะ
กินได้ไหมลูกเนี่ย น้ำสั้นมาตลุกปุกบ่ สั้นให้เอิ้นเนยบ่ แค่ งุ้มติ๊บขาวไว้บ่ ว้าย คนหน่อย เธอกินน้ำไหมติลูก กินน้ำไหมติ ติ๊บขาวมุนแล้วเดี๋ยว
เอาสีบุ้ง
จะไปอยู่นั่นแหละนี่
นะ
บ่ได้บ่ได้ใส่ชุดล็อกเลย
บ่ได้จิเจียมตรงนี้ตัวมันใหญ่นะ
จุดกะโลไปขึ้นจุบเขา
ไปถูกไปจัดการมาเร็วๆๆจัดการให้แม่เนี่ยไปไป
หมุนแล้วบ่ อืมถูกผู้ร้ายจะทำแมงเมา
โอ้โอ้โอ้ ไปมา เรียกผู้เรื่องพักขะแยงผู้ตัวหนึ่งนะไป
ย่านบ่ฮะคุณล้างสุดลูกย่านแห้ง
คุณเขาไปหาเลยเอ้าคุณจะจับกี่เหยียบมึงไงเนี่ย
บ่
เออแต่มันอยู่ไหนอ่ะ
บ่ย่านบ่
เอาไปก่อน
มาบ่ย่านบ่
ยายจะเหยียบ
อืม บ่
ต้องหัวมัน
อย่าเหยียบติลูก ท้ายจะใส่ติ๊บเขาลูก ไปใส่เขาน่ะ
ออกมาลูก
มันจะหมุนฮะ
โม่ห้ามก็กินอะไรหรอกโม่นะกินไป
หมูอยู่เพื่อนอย่างใหญ่เขาเสียจะปาด แม่
เอาบ่ลูกชิ้นเอาบ่ลูกชิ้นเอาชิ้นปลาบ่ เอาบ่ชิ้นปลา
ยังก็ได้
มัม
เอาเขาน้ำใส่น้ำจักหน่อยนะเอาเขาใส่ โอ้ใส่คำใหญ่ๆโดดมาหาแม่เฮ็ดเอาจับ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 
เป็นไงไว้
ใช่แม่กินข้าวเก่งเนาะเนย เก่งอะไรเนาะเนย
เอาเข้าไปเขาเอาเข้าไปแต่มันจะเอออยู่เนี่ยเขาไป
พอยัง
เอาหัวมันออกก็กิน เขียนหัวมัน
บางคนก็มักปลา
หืม กินตกบ่
เขาจกบ่
เออตัวคือหนังเขาหน่อย
เอาเนี่ยเอา
จะเพิ่งอย่าง
มามา แซ่บโอ้กินไปแล้วแซ่บไปดีเนาะเลย
ยำยำเละเลยว่ะ
เอาไปนั่งกับเอิดจิ้วเอิดกินข้าวมะ ทำอยู่น้ำแม่มะ
ยกหัวมันเลย
เนาะ เรื่องน้องอยากนั่งน้ำ
น้องก็อย่าไปกวนเอ้ยตี
เอ้ยยังกินข้าวอยู่ลูก
โอ้ย บ่เล่นลูกบ่เล่น
เอาหัวมัน
ไปปะ ไปนะ
ไปอยู่น้ำแม่ก่อนบ่
ไปปะ อันนี้ดื้อพอพาขึ้นเฮือนได้กันกี่ดื้อ
กินก่อนก็ได้เขา
กินเลยพอละ
เอาลุกลุกลุก
เขาเกลือเลย
ลุก
ไป พอแล้วหกโมง
มามา
กินลูกมันเป็นว่าเป็นไอ
มามา
กูอยากให้กินหลายเหมือนกู
มามาให้
อยากให้กิน
มะม่วงก็บ่อยากให้แตะใช่ไหม
แม่มา มามา มาแม่มามาหาแม่มาเออในกินข้าว
มันมันเป็นไอแล้ว
อึ๊บเออเบิ่งเอาลูกเออลูกศิษย์โอ้เจ็บหัวไอ้แม่ลูก โอ้ย
จำมันลำไยเหรอ
ได้เด้ พูดแม่งจอกขี้เหนียวเห็นบ่ น่ะเห็นบ่น่ะ นั่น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  นั่น เปิดตื่นได้ เปิดตื่นเพิ่นตกใจเพิ่น
เขาหอยนะเขา
ยังไม่กินนะลูก
กินหรือนะ
อ่ะ เดี๋ยวพอล่างแล้วมาป้านี่
เอาจบละ ข้าวโมงได้จบ
ทำเก้า
คุณว่าเช้าโมงกันมา เอาไปเยอะค่ะ เช้าโมงจะมาเลย
แม่นที่คืนนี่กะ
เขามากะ
อย่างนี้วะ
เราอีกมือเลย คนเขาเขามานอนกัน
เห็นสิบ่ เห็นอยู่ข่อยนอนอยู่เจ้าจะรับเลย
ทางนั้นจะเขามากะเสื้ออีกโมงแล้ว
น้ำตาล เฮ้ย น้ำหอม น้ำเกลือ ล้างบ่มึง
เจ้านอนกุกเกะกุกเกะอยู่เข้าไป
ล้างบ่กิน
เอาเนี่ยค่ะ
นอนเบิดกระตุกกระจอดอยู่
นอนเอียงค่ะ
เอากินนะ เอาหาข้าวมาล้างกิน
แม่งกินมันนะไก่ กุกเกะ
คือคือส่งดึงส่งคือ มือขามา มือมืออีกครั้งหนึ่ง โอ้ย ซูนถึงที่ข้อเนี่ย พอ ไป
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
สวัสดีป่าลุ ง
กินสมองกินโลดให้ปลาลุงเบิ่งแน่
กินขยะกินแตงโม
กินกินเบิ่งในปลาพะโคงให้ จะเอามาให้เนาะ เอาำเนาะหาเงินไป พี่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 เอาตัวพี่ลูกเอาตัวพี่ครับเอาตัวพี่เนาะเบิ่งเบิ่งจะเอาไปคมไก่ไก่ยังเด้อไก่ยังจะปอมเด้อ ยังสิโกะเด้อ ยังบ่ยังสิโกะ ยังสิโกะหลายลูก
คือบางทีค่ะทางงานมันเขา
เห็นบ่สิโกะหลายบ่ เอ๊ะคนบ่ตกสำรอดไปเนาะ จะได้เด็กๆ
โอ้โหแล้วนั่นมันบนมีดาว
เด็กๆสิตกบ่หรือจังใด
มือด่า เขารับนะเขายินเสียงคนตกนะ
อย่างงี้บ่
บูเมืองยิน จะแบบดังดังกระดอก
เป็นคนนั่นหลัง
คนหูได้นี่นะเนาะคนหูได้ คนหูของป่าของลุงได้นี่บริดื้อได้นี่สวัสดีครับปะลุงสวัสดีครับปะลุงรอๆเลยดีครับปะลุงรอๆนี่
นุ่งก็บอกปิดขา
เอามาน้ำไปเอาน้ำมาให้แม่กินนะไปใส่ใส่เลย
ไม่ใช่ อืมไม่ใช่พาปิดนะ
ใส่ยอดแน่ลูกเอาเด้อเอาน้ำมาให้แม่กินแน่เร็ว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  อืม เอากินสิปลาป่ะ มาสิปลา
กินปลาเด้อ
เออมีมีมีเอามาให้ยาไปยาขาขี้เกียจเด้อ
ไปตีเกี่ยมเขาเด้อ
เกียจเด้อ ขี้เกียจเด้อขี้เกียจมันมัก มันมักประกัดอัน ใจคุณใจภัยเด้อ เห็นบ่ เดี๋ยวมันมากินนะ มากินแมงใหม่บ่ น่ะยิ้มไหมยิ้มเลยยิ้มเลย ยิ้มเลยยิ้มเลยไปแล้ว คนหูเว้ยจบแล้ว
เอาเลยเอาเลย
นักร้องมาแล้วบ่
อืม
นี่เช้าเลย
อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้อย่าไปอย่าไปอย่าไปเดินซ้ายนะโอ้ย
อืม
มันสิขาดนะโอ้กูเบื่อเด้
ปิดปลั๊กเสียก่อนปิดปลั๊กเสียก่อน
อ้าวมึงได้มึงไปเลยไปเอา
เอาไปเลย
มาให้แม่มาลูกมาให้แม่ไว้ไว้ มาให้แม่เร็ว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 ลูก คนชายขี้ดื้อได้หนอน้องเนยนี่
โอ้ยทำไม
ขอหน่อยนะซาขอน้ำหนองหน่อยลูก
คอยให้หน่อยคอยหน่อยเอาเลยขาดไปแน่เบ็ดเบ็ดเออหมดแล้ว
ขอน้ำหนองหน่อย เอามาให้แม่สามา
เดี๋ยวนะ
มามาโอ้มาถอบไตเด้อถอบไตเด้อมามามาขอบไต
เก่งไหมเนี่ย
เออเออมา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 เออสิแม่สิพา
ไปไปนี่รถอยู่ทางนี้ดูไปไป
ไปไปเล่นเด้อจะเบื่อจะขอเด้อ
ไป
จะขอดาวเด้อ ขอบคุณอะไรเด้อปลาลุงเด้อพอกันคลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามรับชมเด้อจ้าสบายด
ไปีครับไปไป
ถึงแล้ว
ยังยังเดี๋ยวไปนำกินต่อ